สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆหม่องบ่อนครับ
สวัสดีครับผมบ้าบอยเดินดินที่อีสานครับ
มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจครับสิพากันมาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าตอนยามมื้อเช้านะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับชาวบ้านนั่นก็มาหาหลายนะครับ
เมื่อนี้จะพากันไปปนครับพี่น้อง
ครับบ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆหม่องบ่อนเด้อครับเอื้ออายชายหญิงน้องนงทุกๆสถานที่ แล้วก็พี่น้องป้องปายที่ไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนนำครับ ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสานทาง Facebook นำครับ ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้ลูกให้หลานบ้านฮอยดินบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนำนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ฝากเพจบ่าวบอยนำครับฝากเพจน้องเมฆสาวไอโอ้ย <laughs> สาวเมฆอีสานพาเลาะนำครับลูกหลานสามบ้านหลังน้อยๆนะครับอยู่นำกันร่วมครอบครัวเดียวกันฝากไว้นำพี่นำน้องนำพ่อนำแม่ซอยเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่ด้วยครับ อยู่ดีไม่แห้งนะครับ
มาโจสวัสดีแล้วบ่
สวัสดีแล้วบ่าวโจ
เขาก็ไม่เห็น
บ่ค่อยเว้าหรอกครับ เป็นปอบครับญาติ
<laughs> มาโจกับบ้าบอยจะไปปนมื้อนี้
เลยถ้าเป็นไปหาเห็ด
ถ้าเป็นไปหาเห็ด
แล้วก็บ่หมานบ่ได้เห็ดพร้อม
ฝากเป็นกำลังใจนะครับติดตามน้องกันน้ำหลวงน้ำหลานครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานไปหอดฝันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาพี่พาน้องย่างลงป่า
บอก
หน่อไม้ นะครับ
วันนี้อุปกรณ์เราพร้อมหน่อเหี่ยวเราก็พร้อมมาก
แน่เขามาซัวก่อนเราแล้วทำยังไงล่ะ ดูซิเขาหาหมดนั่นหักไปแล้ว เขาหักไปแล้ว
สองนอสองนอว่าโจโอ้ยบ่เห็นนี่เมื่อกี้บ่เห็นนี่นี่
ได้ ใช่โอ้ยนั่นดิบ้าบินเห็นแล้วผู้นอนึงนอแบบไงนึง
ใช่
นั่นดิ
เอาเลยนี่ล่ะเขาเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาจั่วไปเอาเนี่ย
ไปเน้นนอสูงเพราะว่าอุปกรณ์ไฟสำหรับนอสูงไป
มีมีดบอมีดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
คอเดียวกัน
ครับผมตัดมวนๆเลยครับ
แต่ว่าติดกัน
มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าจู่มาซับข้างล่างนี่ มาซับข้างล่างอย่างนี้เลย เอาโหลดเนาะ หมวหมกอยู่เพียว
ยังไงแห้งหลายเสียงแห้ง สุขภาพอ่อนแออยู่
สุขภาพอ่อนแอ อ่อนๆครับ หอมงามเลยครับ เอ้ากระเด้งนี่บ่นี่ กระเด้งอยู่
ตัวนี้ฟังนี่บ่กระแดงนี่
โอ้ยกระเด้ง
ฟังนี่บ่กระแดง
นอนนี่มันกระเด้งครับเอาได้ อุ้ย ตก
ว่าหูข่อย
เอาได้บ่แล้วนี่พี่น้อง นี่นะครับ เอางามเลยครับ ครับ ผู้ใดมาเฮ็ดเคียงไว้ดีดีพี่น้อง
เพิ่นมาตัดใหม่ไว้ เขาก็เลยได้เขียง
ชาวบ้านเพิ่นมาเลื่อยไว้เพิ่นก็ เพิ่นลืมเอาบ่จาก ก็เลยได้เคียงครับ
บ่ได้
หน่อเขียวพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หน่องามอยู่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มงามเลยครับ หน่อยพี่น้อง หนึ่งพ่น หน่อใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้หน่องามอยู่พี่น้อง นี่ สวยๆเลยครับ อุ้ยน้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง หน่อยสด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  ครับผมพี่น้อง หน่อไม้ไก่กอครับ <coughs> โอ้ย ขาวจูนปูนเลยครับ
ตัดเอา ไปตั้งพอดีแล้ว
เบิ่งครับพี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ หน่อไม้นะครับบ่าวดินบ่ได้จัดฉากจัดหยังครับ พากันมาหานี่ก็คือขุดโดยตรงนะครับนี่หน่อไม้ของแท้ครับบ่มีการเอามาตั้งไว้ครับนี่ หน่อไม้ของแท้นะครับ บางท่านเพิ่นทักมาว่า พากันเอาหน่อไม้มาตั้งไว้บ่โอ้ยตั้งเฮ็ดหยังครับหน่อไม้บ้านเบาดินบ่อืดครับนี่ของแท้ครับนี่เคาะให้เบิ่งก็ได้ บ่ได้ตั้งครับ <laughs> โอ้ยจักสิตั้งไปเพื่อหยังเนาะครับขุดอย่างเดียวครับ บ่อึดหน่อไม้ครับ นี่ขุดอย่างเดียวนี่พี่น้องนี่แกนเพิ่นนี่แข็งๆนี่ครับ ครับผม คุณน่ะหน่อบักใหญ่เห็นเลยพี่น้อง สวยงามครับ
หน่อนางดิน
หน่อนางดินครับ
อันนี้เราจะส่งสด
สวยงามครับ นี่พี่น้องเบิ้งนี่แกนแค่ครับนี่ บ่ได้ตั้งหรอกครับนี่ของแท้ๆเลยพี่น้องนี่ จะเบาบาปลูกหลานเถอะครับ <laughs> บ่ได้จัดฉากจัดหยัง <laughs> ครับผม นอนครับ ลูกหลานมาหามา ขุดแต่อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ ขุดดินขุดดอนซับกอซับนอ มุกอยู่พี่น้องมุก ใจนักเจ้ามา โอ้น้ำย่อยสดๆครับ ครับ ครับผม มาบ้านก็ขอบุญขอบคุณของฝากผลไม้จากแม่หนิงปทุมธานีนะครับ แม่อยู่ดีไม่แห้งเด้อคุณฝาก แอปเปิลฝาก บักซีดาฝากผลไม้มาให้ลูกให้หลานให้คุณยายทองขอบคุณหลายๆครับ
เอาใหม่ฮะเห็นนอนเหี่ยวนอนอย่าง
หน่อนี้สวยไหมพี่น้อง เห็นเป็นหน่อนางดินนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสามครับสามเรียงกันลาบซาบเลย นี่ พ่นมาสองสามแล้ว
เดี๋ยวไม่ทางเลย ปากดุดๆล่ะ
ขวดเห็นนอนี่พี่น้องมั้งไง ก็มาเห็นนอนี่พี่น้องสอง มัน อะปูยอะปาด สองนอครับ สวยๆเลยครับ โอ้ย
ขาวจั่ว
ขวดพี่น้องขวด มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังนี่
หน่อไม้ไผ่ป่าแบบธรรมชาติครับ
ผมมาฟังนี่
ครับผม
ไม่ผิด รับไม่ได้ต้องไปเห็นงาน ทั้งนู่นกับแมนมีอีกนอหนึ่ง
นางดินคู่แฝดนะครับ
ไปเนาะ
นางดินคู่แฝดนะครับ อุ้ยยังกัดหลังข่อย สวยงามเลยครับ โอ้ สวยงามเลยครับ นี่นอนนึง อีโปงอีเปงมันพี่น้อง คุณนะเอ้ย
แม่เป่ง
แม่เป่งไง
เห็นแต่ปลายด้วยนะเบิ่ง
ที่แรกเห็นแต่ปลายซ้ำนี่พี่น้องนี่พ่นกีวีอยู่ หนึ่งสองสับ นี่
ยังสิฮะยังงานไร ให้เอาเสียมาเดียว
มันนอนใหญ่กับที่ซับยากธรรมดาพี่น้อง
นะง่อยละ จับขึ้นเถอะ อยู่ ลมปังงาง
สวยงามครับสวยงาม โอ้ สวยงามเลยครับ ครับผม
ผมมัน
เสียมงอหล่องคอง หน่อใหญ่หลายพี่น้อง ครับผม หน่อนี้จะใหญ่ไหมพี่น้องครับ โค้งไปทางไหนละหน่อนี่ โอ้โค้งมานี่
คงเขาหาร่างผม พอดี เอาละครับ
นี่
ตัวเดียว
ขีดตั้มลงเลยครับ ครับผม
สวยงาม
ผมกันครับพี่น้อง ผมเลยผม เดียวสามหน่อ นางดินใหญ่ๆครับ สวยๆครับ ก็มีหน่อหน่อยหน่อใหญ่สลับกันไปละครับพี่น้องแต่ละมือ ครับกว่าสิได้แต่ละหน่อครับกว่าสิขวดออกมา ขอบบุญขอบบุญขอบคุณครับ คอมเมนต์ดีๆที่อบอุ่นสร้างสรรค์นะครับสำหรับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถามไทยเข้ามาเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ งามอยู่ครับ ไปทางนี้บ้าง ครับ มุกๆครับพี่น้อง ครับผม บ่าวโจกำลังซับครับ มันโค้งมาทางไหนบ่าวโจ
เอา
โอ้โค้งมาทางเจ้า โอ้หน่อลายงามๆครับ เห็นอุปุอยู่ครับครับผม <coughs> มกๆเลยพี่น้อง ครับ ไปแดงดีป่าวะ เป็นน้ำมันสมครับ เตา
โอ้ทางนี้ใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่จะแห้งเนี่ย
ครับ <coughs> เบย <laughs> หัวนอใหญ่พี่น้อง มันต้องไปฝุ่น
บอกว่าผีมันออกมาทางผีเอามา
ไปบายจุ
น้อยใหญ่หลายบ่ใส่3คน
เออ
เกินไป
เบิ่งพี่น้องมันใหญ่
เงามันตัวนี้
เอ้าบ่าวโจ
เงาเก่ามันก็สิขุดเนี่ย
เดี๋ยวตอบก่อน
แปลว่ามันเกิดซ้อนกันนะ ก็จะเอานอนหนึ่งไปแล้วนอนที่สองมันออกมา
เออค่อย เอา
ต้องสับตัวนี้ออกก่อนนี่
ปาด
เคาะให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่บ่าวบอยว่ามันอันตั้งไว้บ่ <laughs> เป็นมันเว้าบาปเว้าอัน
บ่
เว้าบาปเว้าเวียนลูกหลานพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าลูกหลานเอาหน่อไม้มาตั้งไว้ครับ แล้วก็พากันสับ คันว่าหน่อไม้ดินทรายก็ว่าเอาดินทรายมาถมเอาว่าซั่น
<laughs>
โอ้
อ่านเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แล้วอยู่
ครับอ่านคอมเมนต์แล้วลูกหลานก็บ่ว่าหยังหรอกครับแต่ว่าก็
เดี๋ยวสับเส้นหน่อยดิ สับเลยครับ
ก็เมตตานะครับหาอยากหากินแต่ละมื้อกว่าสิได้แต่ละหนอ โอ้ยหนอบักใหญ่ครับพี่น้อง
เหี่ยง <laughs> น้ำปักมือ
ปาดดิ
ปาดน้ำปักมือ
จำ กรีดมันออกมา
น้ำปักมือบ่าวดินครับ น้ำปักมือบ่าวดินพี่น้องบ่าวดินบ่กล้าฮ้องอายแม่แม่ FC ครับ พากันย่างไปหารถละครับ ฝนก็สิมาครึมๆมาจักสิตกหรือบ่ตกหรอกพี่น้อง เมื่อได้ก็ครึมเมื่อได้ก็เอา กะก็สิบ่ย่างแล้ว เพิ่นบ้าบอย ย่างไปหารถหาเรือครับ
ใส่เรือ
เรือก็อยู่ในเซ่เด้ก็ไปเบิ่งเอาตัว
ไปซื้อเรือครับ เราจะเอาให้เอาเรือได้ค่ะ
ย่างไปหาเซ่
เอาให้เอาเรือได้ค่ะอยู่ครับ
ให้โจ ไปเอาอยู่อันนั้นเขาจะขอปัญหาบ่
มาฮอแตก
มันก็ได้เงินเงินน้องสิล่ะไปดูถูกทั้งหลาย
ฮอแตก
ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจครับ
เอาคือแตก
กะพากันคอนใส่กระสอบใส่ ถุงครับนี่ ครับ
โอ้เต็มปีรีคือเก่า
เอามาตั้งนี้ว่าบอย หน่อเขียวหน่อหยังเขาก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับหน่อหน่อยๆ
หน่อน้อยๆที่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้นอครับ
หน่อไม้ถุงแห้งงามครับอ่อนๆทั้งนั้นเลยได้พี่น้องนี่ครับ นางดินก็ได้บ่นางดินก็ได้ครับ มื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ต้องขอขึ้นมาจะบ่กินข้าวน้ำมัน
พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจในเด้อครับทาง Facebook ครับฮอยดินถิ่นอีสานเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องผมเบิดสุผู้สุคน พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ
แดดฮ้อนพี่น้องสู่ฟ้าสู่ลมสู่แดดสู่หนาว หนาวก็อยากสู้อยู่ครับมันฮ้อน